ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณ ในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณ ในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมสดุดี บทที่ห้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดสดับฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ขอทรงสนพระทัยการคร่ำครวญของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ กษัตริย์ของข้าพระองค์ โปรดฟังคำร้องทูลขอความช่วยเหลือ เพราะข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ในยามเช้า พระองค์ทรงได้ยินเสียงข้าพระองค์ ในยามเช้า ข้าพระองค์นำคำร้องทูลมาต่อหน้าพระองค์ และจดจ่อรอคอยคำตอบจากพระองค์ เพราะพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าที่พอพระทัยในสิ่งชั่วร้าย คนชั่วไม่อาจอยู่ร่วมกับพระองค์ได้ คนหยิ่งจองหองไม่อาจยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์ได้ พระองค์ทรงเกลียดชังทุกคนที่ทำผิด พระองค์ทรงทำลายล้างพวกคนโกหก ส่วนคนที่กระหายเลือดและคนคดโกงนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงชิงชัง แต่ข้าพระองค์ จะเข้ามายังพระนิเวศของพระองค์ โดยความรักเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ข้าพระองค์จะกราบนมัสการพระองค์ด้วยความยำเกรง ตรงต่อพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เนื่องด้วยศัตรูของข้าพระองค์ขอทรงนำข้าพระองค์ไปในทางชอบธรรมของพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์เดินในวิถีของพระองค์อย่างราบรื่น เพราะไม่มีสักคำจากปากของพวกเขาที่เชื่อถือได้ ในใจของพวกเขามีแต่การทำลายล้าง ลำคอของพวกเขาคือหลุมฝังศพที่เปิดอยู่ พวกเขาใช้ลิ้นกล่าวปลิ้นปล้อน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงประกาศว่าพวกเขาผิด ขอให้พวกเขาล่มจมด้วยกลอุบายของตัวเอง ขอทรงขับไล่พวกเขาเพราะบาปทั้งหลายของพวกเขา เพราะพวกเขาได้กบฏต่อพระองค์ แต่ขอให้ทุกคนที่ลี้ภัยในพระองค์เปรมปรี ให้พวกเขาร้องเพลงรื่นเริงยินดีอยู่เสมอ ขอทรงปกป้องคุ้มครองพวกเขา เพื่อบรรดาผู้ที่รักพระนามของพระองค์ จะชื่นชมยินดีในพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า แน่ทีเดียว พระองค์ทรงอวยพรคนชอบธรรม ความโปรดปรานของพระองค์เป็นดั่งโล่โอบล้อมพวกเขาไว้
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมสดุดีบทที่ห้านะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะสอนท่านอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่สามครับ พระธรรมสดุดีบันทึกไว้ว่า ข้าแต่พระยาเวห์ ยามเช้าพระองค์สดับเสียงข้าพระองค์ ยามเช้าข้าพระองค์เตรียมคำอธิษฐาน แด่พระองค์เฝ้าคอยอยู่ พี่น้องครับ เวลาเช้าเป็นเวลาที่เงียบสงัด ปราศจากความวุ่นวาย เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ของเรา เป็นเวลาที่จิตใจของเรายังไม่มีอะไรมารบกวน ยังไม่มีเรื่องราวต่างๆ ให้เราต้องแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเราเอง เรื่องของครอบครัวของเรา หรือเรื่องของสมาชิกในคริสตจักรของเรา จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมที่เราจะเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการเข้าเฝ้าพระเจ้า ด้วยการร้องทูลต่อพระองค์ พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าได้ยินเสียงคำอธิษฐานของเราในเวลาเช้า ดังนั้นเราควรจะฝึกวินัยที่จะตื่นเช้าเพื่อจะเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกวันก่อนที่จะออกไปทำกิจวัตรประจำวัน พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าพระเยซู เข้าเฝ้าพระบิดาทุกเช้า ตั้งแต่เช้ามืดไม่ว่าคืนที่ผ่านมาวันที่ผ่านมาพระองค์จะทำงานหนักแค่ไหนก็ตามแต่พระองค์จะตื่นเช้าไปใช้เวลากับพระองค์ พระเยซูเป็นแบบอย่างให้กับเราที่จะต้องเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยการ พูดคุยกับพระเจ้าฟังเสียงพระเจ้า อย่าให้กิจวัตร ประจำวัน และงานที่รีบเร่งของเรา มาขโมยความสัมพันธ์ที่ดีของเรากับพระเจ้าไป อย่าตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเร่งรีบรีบเช็ค ไลน์เช็ค อีเมล เช็ค Facebook เช็คทุกอย่างโซเชียลมีเดีย เพื่อจะดูว่ามีใครสั่งงานหรือมีปัญหาใดเกิดขึ้น กับงานรับใช้ที่เราจะต้องเร่งรีบแก้ไข อย่าทำอย่างนั้น ถ้าท่านทำอย่างนั้นท่านจะ ตกกับดัก ตื่นเช้าขึ้นมาท่านจะไม่มีเวลาและไม่มีใจจดจ่อที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าที่จะอ่านพระวจนะของพระเจ้า แต่ท่านจะเสียเวลาไปกับการแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านั้น ผู้รับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งที่ได้จากไปอยู่กับพระเจ้าแล้วท่านเป็นศิษยาภิบาล ที่มีโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกท่านดอกเตอร์โชยองกี ได้บอกบอกว่า เมื่อท่านเข้าไปในออฟฟิศของท่าน ท่านเห็นงานเต็มไปหมดเลยอยู่บนโต๊ะ แต่ก่อนที่ท่านจะเริ่มต้นทำงานต่างๆนั้นท่านจะใช้เวลาอธิษฐานกับพระเจ้าเข้าเฝ้าพระเจ้าอย่างน้อยสามชั่วโมงก่อนที่จะทำงานต่างๆท่านควบคุมใจของท่านได้ไม่ให้เปิดแฟ้มที่จะดูงานต่างๆที่กองอยู่บนโต๊ะ ท่านจะไม่เปิดแฟ้มนั้นจนกว่าท่านจะเปิดพระคัมภีร์ก่อนอาเมนไหมครับ เราจะไม่เปิดแฟ้ม จนกว่าเราจะเปิดพระคัมภีร์ก่อน เราจะไม่เช็คอีเมลเช็คไลน์เช็ค Facebook จนกว่าเราจะได้เข้ามาใช้เวลากับพระเจ้าก่อน เหมือนกับที่ผู้เขียนสดุดีได้บอกทุกเช้าเขาใช้เวลากับพระองค์ ผมรู้ว่ามีบางคนอาจจะไม่ได้ใช้เวลาตอนเช้าเพราะต้องเร่งรีบตื่นและไปทำงาน และจะ กลับมาถึงบ้านก็เหน็ดเหนื่อยแล้วก็กลางคืนก่อนนอนก็จะใช้เวลา กับพระเจ้าแต่ว่า เวลานั้นอาจจะไม่ใช่เวลาที่สดชื่นที่สุดจริงไหมครับ เวลาที่ดีที่สุดของเราคงไม่ใช่เป็นเวลาที่เราทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าร่างกายจิตใจแล้วก่อนจะนอนก็มา เข้าเฝ้าพระเจ้า แต่น่าจะเป็นเหมือนที่พระเยซู เหมือนกับโมเสส เหมือนกับเอโนก เหมือนกับทุกๆคนที่ทำตัวเป็นแบบอย่าง คือตอนเช้า พี่น้องสามารถจะตื่นเช้าขึ้นสักเล็กน้อย เพื่อจะมีเวลาเข้าเฝ้าพระเจ้า เอาเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต คือตอนเช้ายังไม่ทันมีอะไรเข้ามารบกวน เป็นเวลาที่ดีที่สุด บริสุทธิ์ที่สุด เข้าพบกับพระเจ้าในการ นมัสการพระเจ้า อธิษฐานกับพระเจ้า อ่านพระวจนะของพระองค์ อาเมนไหมครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นจากพระคัมภีร์ตอนนี้ และพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเมื่อเขาอธิษฐานกับพระเจ้า เขาคาดหวังคำตอบจากพระเจ้า ไม่เหมือนกับบางคนใช่ไหมครับ เมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้า เราก็ไม่คาดหวังว่าพระเจ้าจะตอบ และเราก็ลืมไปแล้วว่าเราได้อธิษฐานเรื่องนั้นว่าอย่างไร แต่ผู้เขียนสดุดีบอกว่าเมื่อเขาอธิษฐานแล้ว เขาคาดหวังคำตอบ พี่น้องครับการอธิษฐานตามหน้าที่ แตกต่างจากการอธิษฐานแบบคาดหวัง การอธิษฐานตามหน้าที่หลังจากอธิษฐานจบแล้ว ก็ถือว่าได้อธิษฐานแล้ว แต่การอธิษฐานแบบคาดหวังหลังจากอธิษฐานจบแล้วยังไม่จบ ยังมีการรอคอยคำตอบด้วยใจคาดหวังว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานอย่างไร คำถามไม่ใช่ว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานหรือไม่ เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานอย่างแน่นอน แต่คำถามคือพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราอย่างไร พระเจ้าจะตอบอย่างไร นั่นคือการ อธิษฐานด้วยความเชื่อ คือเชื่อว่าพระเจ้าฟัง คือเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงตอบ ที่รอคอยอยู่นั้น ไม่ได้รอคอยว่าพระเจ้าจะตอบหรือไม่ตอบ แต่รอคอยว่า พระเจ้าจะตอบด้วยวิธีการอย่างไรต่างหาก นี่คือคนที่อธิษฐานด้วยความเชื่อและคาดหวังและรอคอยคำตอบจากพระองค์ เมื่อพี่น้อง เข้ามาหาพระเจ้า เข้าเฝ้าพระเจ้าพูดคุยกับพระองค์ และอธิษฐานบางสิ่งบางอย่างต่อพระองค์ ขอให้พี่น้องมีความเชื่อในเรื่องที่พี่น้องขอ ขอให้พี่น้องรอคอย และขอให้พี่น้องคาดหวังว่าพระเจ้าจะทรง ตอบคำอธิษฐานของท่าน จากประสบการณ์การรับใช้พระเจ้ามากกว่า สามสิบ ปีของผม เมื่อผมอธิษฐานกับพระเจ้า และผมรอคอยพระองค์ เห็นอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐาน เมื่อเราคาดหวังเรารอคอย เราเพียงแต่ รอคอยว่า พระเจ้าจะตอบมา ด้วยวิธีไหนอย่างไร เราไม่ได้สงสัยว่าที่เราอธิษฐานไปนั้นเนี่ยพระเจ้าจะฟังไหมพระเจ้าจะตอบไหม เพราะเรารู้ว่าถ้าเราอธิษฐานตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าจะฟังและพระเจ้าจะตอบอย่างแน่นอนแต่ที่เรากำลังรออยู่นั้นเรารอว่าวิธีการตอบของพระเจ้าจะเป็นอย่างไร จะตอบผ่านใครจะตอบผ่านเหตุการณ์หรือสถานการณ์อย่างไรเรารู้เลยว่าพระเจ้าไม่เคยมาสายพระองค์มาทันเวลาเสมออาเมนไหมครับอย่าลืมนะครับทุกๆเช้า ก่อนที่จะมาฟังมานาจานใหญ่ของผมนี้ พี่น้องควรจะได้ใช้เวลากับพระเจ้าในการอ่านพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยวประจำวันเรียบร้อยแล้วอย่าให้มานาจานใหญ่ของผมนั้น เป็น ของทดแทนการเฝ้าเดี่ยวของพี่น้องเลยครับ พี่น้องมาฟังมานาจานใหญ่ พี่น้องกำลังมาฟังบทเฝ้าเดี่ยวของผมที่ได้อ่านพระคัมภีร์และนำข้อคิดมาแบ่งปันให้กับพี่น้องเพื่อหนุนใจพี่น้อง แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือบทพระคัมภีร์ที่พี่น้องเอง อ่านกับพระเจ้า และพระเจ้าพูดกับพี่น้องผ่านบทพระคัมภีร์ตอนนั้นอันนั้นสำคัญยิ่งกว่าก็อย่าให้มานาจานใหญ่เป็นการเฝ้าเดี่ยวของท่าน ขอให้มานาจานใหญ่เป็นเพียงคำหนุนใจจากผมศิษยาภิบาลของท่านแต่ท่านต้องมีการเฝ้าเดี่ยวของท่านมีการแสวงหาพูดคุยกับพระเจ้าด้วยตัวของท่านเอง ความสัมพันธ์ ระหว่างท่านกับพระเจ้าเป็นเรื่องที่ท่านต้องทำเอง ผมหรือใครก็ตามไม่สามารถจะทำแทนท่านได้อาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ ขอให้เราตระหนักถึงความสัมพันธ์ที่เราต้องมีกับพระเจ้าทุกๆเช้าเหมือนตัวอย่างของพระเยซูเหมือนตัวอย่างของโมเสสที่ตอนเช้าใช้เวลา อธิษฐานแสวงหาพระเจ้า ขอให้เราใช้เวลาที่ดีที่สุด ก็คือเช้ามืดที่เราจะตื่นขึ้น นมัสการอธิษฐานเข้าเฝ้าพระเจ้า อธิษฐานกับพระเจ้า และฟังเสียงของพระเจ้าตอบเราด้วยการอ่านพระวจนะของพระองค์ ขอพระเจ้าให้คนของเราเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า และอย่าให้การฟังมานาจารย์ใหญ่ทุกเช้า มาทดแทนการอ่านพระคัมภีร์ประจำวันส่วนตัวของเขากับพระองค์ ขอพระเจ้าโปรดให้ตระหนักแห่งความสำคัญ ชีวิตของเราจะเกิดผลไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ติดสนิทกับพระองค์ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าตักเตือนเรา เราขอบพระคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ให้เราคาดหวังคำตอบเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าบางสิ่งบางอย่างให้เรารอคอยว่าพระเจ้าจะตอบเราด้วยวิธีไหน ขอบคุณพระเจ้าขอวันนี้คนที่อธิษฐานบางสิ่งบางอย่าง จากพระเจ้าจะรอคอยคำตอบจากพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สรรเสริญพระเจ้านะครับเราจะมีโอกาสได้ถามเผื่อ คนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วย พระคัมภีร์บอกในลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือเรื่องใดเมื่อเราออกคำสั่งเรื่องนั้นก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับถ้าพี่น้องไม่สบายหรือเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้พี่น้องเอามือวางตรงจุดนั้นหรือถ้าพี่น้องสบายดีแต่รู้จักคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้เรานึกถึงโรคของเขาเราจะอธิษฐานด้วยกัน พร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายมีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการบัดนี้เราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บดังกล่าวดังต่อไปนี้ออกจากชีวิตของคนที่เป็นอยู่ทุกๆคนไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดก็ตามโรคโควิดโรคเส้นโลหิตในสมองแตกเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนคอเลสเตอรอลสูงความดันสูงความดันต่ำไตที่มีปัญหา ตับของพี่น้องที่มีปัญหาพี่น้องที่อยู่ที่นครพี่น้องที่อยู่ที่เพชรบูรณ์ที่ตับมีปัญหาเราสั่งในนามพระเยซูคริสต์เจ้าให้หายเป็นปกติ พี่น้องที่อยู่ที่เชียงใหม่ตาของเขาที่มีปัญหาเราสั่งในนามพระเยซูคริสต์เจ้าให้หายเป็นปกติรูมาติซัมโรคเกาต์พี่น้องที่อยู่ที่เกาะสมุยที่เป็นโรคเกาต์ในนามพระเยซูสั่งให้ดีขึ้นการชาตามมือตามเท้าอัมพาตอัมพฤกษ์พี่น้องที่อยู่ท่าตะโกคุณสมควรที่เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ในนามพระเยซูเราสั่งให้อาการหายเป็นปกติโรคกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กรดไหลย้อนร้อนในเนื้องอกทุกจุดที่เกิดขึ้นมะเร็งทุกจุดของพี่น้องในภูเก็ตที่เป็นมะเร็ง ที่ทรวงอกในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราสั่งให้หายเป็นปกติ โรคซึมเศร้าและโรคอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาเราสั่งในนามพระเยซูคริสต์เจ้าออกไปจากร่างกายนี้และเราคาดหวังและเรารอคอยว่าพระเจ้าจะทำการรักษาด้วยวิธีการของพระองค์สรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมนะครับทางซ้ายมือของท่านมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านถ่ายรูปหรือเมื่อท่านสแกนท่านก็จะเข้าไปเจอเมนูต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่านหลายเมนูด้วยกันเช่นเมนูมานาจานใหญ่เมนูคำเทศนาของผม เมนูบทเรียนสิบแปดบทสำหรับผู้เชื่อใหม่เมนูพระเจ้ามีจริงไหมสำหรับประกาศข่าวประเสริฐแก่ผู้สนใจเมนูคำพยานชีวิตสำหรับคนที่เป็นคริสเตียนแล้วเลือก ส่งไปให้เขาหนุนใจเขาได้ อย่าลืมส่งมานาจานใหญ่ไปให้กับคนทุกคนที่พี่น้องคิดว่าจะมีประโยชน์ต่อเขาเขาอาจจะอยู่ในที่ที่ไม่มีโบสถ์หรือแม้จะมีโบสถ์แต่อาจจะไปโบสถ์ไม่ได้ด้วยเหตุผลใดก็ตามส่งให้เขา กดติดตามทุกเช้า เก้าโมงเขาจะรับข้อคิดที่เป็นประโยชน์พบกันใหม่วันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปร ยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายไม่รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญ ชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย ที่อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกั และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์